ท่านผู้ฟังที่รัก เลือกสวที่ผ่านไปแล้วนี้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ใดได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาบ้าง เพราะว่า ผมไปเลือกเมื่อวานนี้เลือกคนในดวงใจไปคนหนึ่ง แล้วก็ ไม่ได้สนใจ ว่าท่านผู้ใดจะได้ ก็ดูเอาในหนังสือพิมพ์ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมต้องไปโรงเรียนราชินีบนตั้งแต่ตอนเช้า ทางโรงเรียนเขามีงาน คงจะเป็นงานปิดภาคหรืออย่างไรก็ตาม แต่เผอิญโรงเรียนราชินีบนกับผมนั้นมีความผูกพันกันเป็นส่วนตัว กล่าวคือทั้งโรงเรียนราชินีปากคลองตลาด หรือราชินีสุนันทาลัย และโรงเรียนราชินีบนนั้น ก็ บรรดาท่าน ที่เป็น ญาติผู้ใหญ่ของผม ได้มีส่วนเป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้บริหารของโรงเรียนมาโดยตลอด ที่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาดนั้น หม่อมเจ้าหญิงพิจิตรจิรภาเทวกุล ทรงเป็นครูใหญ่ องค์แรก แล้วก็มีครูรอง คือท่านป้าของผม หม่อมเจ้าหญิงพิมพักพานีสวัสดิวัตน์ ซึ่งเป็นพี่น้องที่รักกันมากพี่น้องคู่นี้นะครับ ท่านป้าของผมนั้น สอนอยู่ที่ราชินี ปากคลองตลาด ลูกศิษย์ ที่รักใคร่กันที่สุดนั้นก็คือคุณหันษาหงสกุล ซึ่งเป็นพี่ของพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุลนั่นเอง ลูกศิษย์กับครู คู่นี้ มีความ สนิทสนม กันยาวนาน บังเอิญ ท่านป้าของผม สิ้นพระชนไปตั้งแต่ เมื่อปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเจ็ด เห็นจะได้ ก็เลยทำให้ ขาด ตระกูลราชสกุลสวัสดิวัตน์ไปคนที่อยู่โรงเรียนราชินีเป็นครูบาอาจารย์ นอกจากนั้น <coughs> ผู้บริหารต่อมานั้น ก็เป็นท่านป้าในราชสกุลเทวกุลทั้งสิ้น โรงเรียนราชินีบนนั้น สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ทรง ให้กำเนิดโรงเรียนนี้ และก็มีท่านป้า ใน ราชสกุลเทวกุล เป็นผู้บริหารเป็นครู อย่างเช่นท่านป้าอ้นท่านก็อยู่ที่นี่ท่านป้าอก็อยู่ที่นี่มา ก็มีความผูกพันกันอย่างนี้แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้พี่สาวผมหม่อมราชวงศ์หญิงทิพยางเทวกุล แต่ได้สมรสกับ คุณ ประภาส ก็ยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอยู่ ทางโรงเรียน ราชินีปากคลองตลาด เมื่อ พระองค์เจ้าหญิงสุทธสิริโสภาสิ้นพระชนม์ ตำแหน่งผู้จัดการก็ได้แก่ครูใหญ่ คือ หม่อมหลวง เดี๋ยวก่อน อ๋อยชื่ออะไรล่ะ นี่หลานสาวลงมาถึงหลานสาวแล้วครับ ดูก็ลืมชื่อไปแล้วเพราะเรียกกันชื่อเล่นๆแล้วตอนนี้อายุอานามมากเข้า บางทีก็จำไม่ได้มันติดอยู่แถวแถวริมฝีปากแต่ไม่ได้ชื่อหนวดนะครับ นี่ก็ ไม่รู้ว่าอาจารย์อ๋อย ชื่ออะไรหม่อมหลวงอะไรวะจำได้แต่ป้อมขวัญทิพย์ เอา ก็ยังเป็นผู้จัดการอยู่ ทีนี้ทางโรงเรียนราชินีบน มีงาน พี่สาวผมคุณหญิงทิพยางกาญจนดุลเนี่ย ก็ บอกมาว่า ให้ไปหาร้านอาหารเชลชวนชิมไปออกร้านกันหน่อย ก็ จัดแจงหาอาหารของเชลชวนชิมไป ออกร้านที่งานโรงเรียนราชินี ก็เพื่อ จะไปดูความเรียบร้อย ผมก็ จะต้องไปโดยยังไม่ทันได้รู้ข่าวว่าใครต่อใครได้กันบ้างนะครับ <coughs> ก็คงจะไม่สลักสำคัญเท่าไหร่เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปเลือกและก็ได้ใช้สิทธิเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลอด สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น พอกลับจาก เกาะสมุย ผมก็ไปที่โรงแรมแลนด์มาร์คเพราะมีกำหนดนัดหมาย ถ่ายตำนานโต๊ะจีน ซึ่งในตอนนี้ โต๊ะจีน ที่นครปฐม กำลังดัง และดังมานานแล้ว เดี๋ยวนี้ ก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าเจ้า เจ้าที่ผมนำเอาไปไม่ใช่ผมหรอกครับโรงแรมแลนด์มาร์ค เขาว่ามาสำหรับจะเอาไปเลี้ยงพนักงาน สามร้อยคนก็ว่าโต๊ะจีนของเทียมโอชาไป ผมเลยถือโอกาส ทำตำนานโต๊ะจีนให้เห็นกัน ว่ามันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านก็จะ ชมได้ในโทรทัศน์รายการครอบจักรวาลทางทีวีช่องห้าสนามเป้า ทุกวันอาทิตย์ ไม่ทราบว่าจะออกในวันนี้หรือวันไหนนะครับ <coughs> ถ้าออกวันนี้ก็แปลว่า ผ่านไปแล้ว นั่นก็เป็นเรื่องโต๊ะจีน พอตอนบ่าย รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปถ่าย ขนมอร่อย ที่ Green House ที่หน้า Green House นั้นเขาขายพวกเบเกอรี่ต่างๆซึ่งมีมากมาย ที่ติดอกติดใจกันมากก็คือวอฟเฟิลของเบลเยียม เป็นวอฟเฟิลขนมรูๆอย่างที่เราเคยกินกันนะครับ แต่ขนมรูๆของฝรั่งนั้น ไม่เหมือนกับขนมรูๆของเรา เจ้าวอฟเฟิล มีรูก็จริง แต่มีส่วนผสมแตกต่างกัน เบลเยียมวอฟเฟิล ของ แลนด์มาร์กนั้นน่ะ เขามี น้ำตาลพิเศษ <coughs> เรียกกันว่า Pearl Sugar Pearl Sugar นี้มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเมื่อนำเข้าไปอบ จนกระทั่งวอฟเฟิลสุก น้ำตาลไม่ละลายครับ เวลาท่านรับประทาน ก็จะรู้สึกกรึบกรึบ อร่อยอร่อยเป็นอันมาก แทนที่จะใช้น้ำตาลบดไอซิ่ง เขาใช้ Pearl Sugar นี่ ผสมเข้าไปด้วย ทำให้ออกรสออกชาติดีมาก ก็ไปถ่ายพ่อบ้านเข้าครัวเอาไว้ รวมทั้ง แซนด์วิช submarine ที่สามารถทำรับประทานเองที่บ้านได้ โดยไปหาซื้อ ขนมปังฝรั่งเศสดุ้นยาวๆที่เรียกว่าบาเก็ต เอามาตัดเข้าแล้วก็บรรจุอะไรต่ออะไรผักหญ้าไส้กรอกแฮมอะไรพวกนี้ลงไป ก็จะเป็นแซนด์วิชที่ สามารถดัดแปลง ทำได้หลายไส้ด้วยกัน พอวันอังคาร วันอังคารนั้น ผมมีเลี้ยง มิสเตอร์หวางซึ่งเป็นเจ้าของ โรงงานผลิต เหล้ายาสมุนไพรหยงฟงจิ๋ว <coughs> ซึ่งบริษัทจัดจำหน่ายที่นี่ เป็นเอเย่นก็คือบริษัทชูมิตร และก็มี การจัดจำหน่ายแบบเป็นสมาชิกขายตรง โดยบริษัท Cross Cut ก็ล้วนแต่ คนที่คุ้นๆกันทั้งสิ้น มิสเตอร์หวางกับคุณตั้งมาจากคุนหมิง ก็นัดแนะรับประทานอาหารกัน ผมก็เลือกเอาหัวเส้งหง เพราะว่าหัวเส้งหงนั้นเราจะมี หูฉลามที่อร่อยอร่อยมาก ในเมืองจีนนั้น หาหูฉลามที่อร่อยเท่ากับ หูฉลามในเมืองไทยไม่ได้ หัวเส้งหงนั้นเป็นหูฉลาม ที่ นักท่องเที่ยว ทั้งฝรั่ง ทั้งคนจีนทั้งนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย รู้จักกันดี <coughs> หูฉลามที่เรารับประทานได้ที่เรียกว่าขนาด หนึ่งหม้อ รับประทานตักได้สักราวๆ เจ็ดแปดคนเนี่ย ก็จะมีสนนราคาราวๆ สามพัน บาท ได้เรื่องได้ราวได้รสได้ชาติเลยทีเดียวครับ ของอื่นๆนั้น ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า เนื้อวัวกับผัก คะน้า ที่เรียกเป็นภาษากวางตุ้งว่าเงาหยกเฉาหอเนี่ยนะครับ ทางคุนหมิงหารับประทานไม่ได้ เขามีแต่ เส้นหมี่แบบขนมจีนที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพาน ขัวเฉียวหมิ่นเชียน ขัวเฉียวหมิ่นเชียน <coughs> ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วและก็นำเอามาออกรายการการบินไทยไปแล้วเอ้ยรายการครอบจักรวาลไปแล้ว ก็มารับประทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามารับประทานบะหมี่ที่อร่อยอร่อยที่หารับประทานไม่ได้ในคุนหมิง ผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวจากคุนหมิงมามาถึงเมืองไทยจะต้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับ เพราะว่าไม่มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่คุนหมิง จะมีก็เป็นเส้นแบบเส้นขนมจีนกัวเฉียวหมินมีมีหมินเชียนเนี่ยนะครับ วันนั้นก็รับประทานที่หัวเส้งหงแล้วต่อมาอีกวันหนึ่งคิดถึง อา อาซอพันนีเหรียญวิจิตรที่ไทยเฮง ซึ่งผม ไป รับประทานข้าวมันไก่ ปูทะเลนึ่ง สุกี้แบบโบราณ ที่ไทยเฮง ตั้งแต่เมื่อสามสิบกว่าปีก่อน ตั้งแต่ทำรายการครอบจากเออรายการ เชลชวนชิมใหม่ๆก็ไปกับแจ๋ว หรือสง่าอารัมพี ไปนั่ง ละเลียดเล่าโง่เกียพวย แกล้มไก่ตอน <coughs> ไก่ตอนในสมัยเก่าเนี่ยโอ้โห มันเยิ้มไปเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ เจ๊เขาก็ยังใช้ไก่ตอนอยู่ แต่เป็นไก่ตอนตัวเมีย จากนครปฐมที่ตอนมือไม่ได้ฝัง ฝังไอ้ ยา แล้วเขาก็จะเฉือน พวก มันที่อยู่ตรงใกล้ๆกับ แถวบ้านท้ายไก่ เอามาหุงข้าวมัน ทำให้ข้าวมันของไทยเฮงเนี่ยนะครับมีความหอมหวน และก็ไม่มันมาก ท่านจะสังเกตได้ว่า ร้านไหนที่ขายข้าวมันไก่แล้วหุงข้าวมันเป็น ก็ดูที่ก้นหม้อก้นหม้อข้าว ถ้ามีน้ำมันเยิ้มอยู่แสดงว่า มือยังไม่ถึง ข้าวมันไก่ที่หุงเป็นๆนั้นนะครับ จะไม่มีมันจับเยิ้มจนกระทั่งตกอยู่ที่ก้นหม้อ เขาจะมี มันนิดหน่อยไม่มากแต่มีความหอม คดข้าวมันมารับประทานกับไก่สับ ท่านจะได้กลิ่นข้าวมันที่หอมหวนด้วยน้ำมันไก่ อย่าไปพูดถึงเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ <coughs> เพราะว่านานๆรับประทานที ก็ ต้องไปฟื้นความหลังกันที่ร้านไทยเฮง ต่อมาก็ ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวเจ๊แกะ ที่ชลนิเวศ เพราะว่า ผมมีธุระ ในตอนบ่าย ก็รีบไปหาอะไรรับประทาน ก็รับประทานก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กแห้ง เส้นใหญ่น้ำ ที่ชนนิเวศ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แกะเนี่ยนะครับ มี เอ่อเต้าหู้ทอด ซึ่งเขาทำเอง ไม่ได้ซื้อมาจาก ตลาด แต่เขาทำเต้าหู้เอง แล้วก็จะมาทอดขาย จะมาจอดอยู่ที่หน้าร้านเจ๊แกะนี้ ตอนเที่ยงกว่าๆน้ำจิ้มอร่อย เต้าหู้อร่อยมาก ก็เป็นออเดิร์ฟก่อนที่จะกินก๋วยเตี๋ยว นั่นก็เป็นของดีที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แกละก๋วยเตี๋ยวหมู ที่ใส่กากหมู อร่อยอร่อยเหลือเกินครับ วันที่ผมไปก็ไปเจอเอาซอ ภรรยาคุณประกิตอภิสารธนารักษ์แห่งประกิตแอนด์ เอฟ ซี บี ซอและคุณประกิตเคยมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านชลนิเวศ เมื่อสักราวๆสิบกว่าปีก่อน <coughs> เมื่อตอนที่น้ำท่วมใหญ่นั่นแหละครับ ผมยังไปเยี่ยม เพราะว่า บ้านคุณประกิตนี่น้ำเข้าไปชั้นล่างเข้าไปตั้ง ลึกขนาดหัวเข่า เขาก็เลยอยู่ไม่ไหว ต้องย้ายออกมาเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ที่เมืองเอกครับปลอดภัยจากน้ำท่วมครับ ตอนนั้นคุณประกิตบอกว่า หมู่บ้านชื่อชลนิเวศน้ำมันก็ต้องท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นหมู่บ้านของน้ำจริงไหมครับ แต่ทุกวันนี้ ชลนิเวศน้ำไม่ท่วมแล้วนะครับ เพราะว่าทางกรรมการของหมู่บ้านเนี่ย เขา เรี่ยไรเงินกัน ตั้งเครื่องสูบน้ำพอเวลามีฝนตกหนักมาเนี่ย น้ำอาจจะจ๋อมแจ๋มนิดๆหน่อยๆตามถนน แล้วก็เขาจะดูดให้แห้งหายไปภายใน สองสาม ชั่วโมง หมู่บ้านชลนิเวศนี้ก็ เป็นหมู่บ้านที่ ไม่มีน้ำ มารบกวนเหมือนอย่างเมื่อครั้งน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ <coughs> วันต่อมา ผมต้องไป บรรยาย ของชมรมบรรณารักษ์ ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ที่อยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิต ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ เป็นโรงเรียนที่ทางทหารก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อตาม นามของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีอดีตแม่ทัพ เป็นจอมพล เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงชูโต ท่านผู้นี้แหละครับ ท่านไปตั้งหลักแหล่ง ทำสัมปทำป่าไม้ที่ศรีราชา นั่นก็เป็นภูมิหลังของท่านหลังจากที่ท่าน ได้กราบถวายบังคมลาจาก ราชการแล้วก็มาเป็นพ่อค้ามีโรงเลื่อย โรงเลื่อยจากศรีราชานั้นเมื่อสมัยก่อน ก่อนหน้าสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนั้น เป็น โรงเลื่อยจักรที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชีย สร้างสะพานยื่นไปในทะเลเพื่อจะลำเลียง ไม้มาจากป่าที่เลื่อยเรียบร้อยแล้วเป็นไม้กระดานมาลงเรือส่งไปเป็นสินค้าออกต่างประเทศ แต่ก่อนนั้น ป่าแถบนี้ไปจนกระทั่งถึงหัวกุญแจไปจนกระทั่งถึง แถวแถวบ้านบึง ออกไปจนกระทั่งถึงทางด้าน ระยอง เป็นป่าทึบ มีไม้กระยาเลยเช่นไม้ยางไม้ตะเคียนไม้แดง มากมาย <coughs> ทางโรงเลื่อยจักรศรีราชาที่ได้สัมปทาน ก็จะวางราง รถเข้าไปขนไม้ออกมา นั่นก็เป็นเรื่องของความเก่าซึ่ง บางที ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง ในโอกาสต่อไป ผมได้ไปบรรยายที่ลพบุรี สถาบันราชภัฏเทพสตรีก็ เชิญไปบรรยายหมู่นี้ ว่างเว้นกันบรรยายมานาน พอรับบรรยายก็รับเชิญก็มีมา ติดติดกันเลยทีเดียวละครับ วันที่แปดนี้ที่ เอ ยู เอ ก็จะมีเสวนา กับคุณประสงค์สุขุม เรื่องจากยมราชถึงสุขุมวิท <coughs> เป็นเหตุการณ์ในสี่รัชกาล ซึ่งเป็นประวัติชีวิตและ การทำงานของเจ้าพระยายมราชต้นตระกูลสุขุม พอวันที่สิบ ก็จะต้องไป พูดใน งานประชุมวิชาการของแพทย์ศิริราช ร่วมกับท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎก หรือท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตนั่นแหละนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจรรยาบรรณ ของแพทย์ในปัจจุบันนี้ ตอนที่ไป ลพบุรีนั่นน่ะ สะดวกมากครับ เพราะว่า ถนนสี่เลนโดยตลอดเลยจนกระทั่งถึง ลพบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนี่เราใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ก็ไปถึงแล้ว ทุกครั้งที่ไปลพบุรีผมจะต้องเข้าไปหา เสี่ยยี่ ที่ลพบุรีอิน <coughs> แล้วก็ต้องกินโจ๊ก ในตลาดที่เรียกว่าโจ๊กซง กินข้าวต้ม ที่เรียกว่าข้าวต้มฮ่องเต้แบบข้าวต้มเก่ากะแบบเก่า อยู่ตรงข้ามโรงแรมไทเป แล้วก็ขากลับ ก็ไปรับประทานที่บัวหลวง ไม่ได้แวะมัดหมี่เพราะว่าเขากำลังวุ่น กำลังวุ่นอยู่ในการที่เรียกว่า เรื่องสว ก็เลยไม่ได้ไปแวะมัดหมี่แต่มากินที่บัวหลวงแทน มารับประทานข้าว กับ ปลาร้าหลนทรงเครื่อง แล้วก็กลับกรุงเทพ วันเสาร์เลือกสวแล้วก็ ไปรับประทานอาหารกับหลานสาว ซึ่งไปตั้งหลักฐานอยู่ที่ซูริก เขาจบปริญญาเอกเป็นหมอจากไฮเดลแบร์ก แล้วก็แต่งงานกับผู้บริหารชั้นสูง คือฮันแล้วก็ มีครอบครัวอยู่ที่นั่น แล้วก็วันนี้โรงเรียนราชินีครับ ท่านจะไปไหนก็เชิญได้ตามสบาย สวัสดีครับ